Spotify ปล่อยฟีเจอร์ Lossless แล้ว หลังจากที่ให้รอกันมานานถึง แปด ปีนะคะ ตอนนี้ Spotify ปล่อยฟีเจอร์ Lossless ให้ผู้ใช้ Premium แล้วค่ะ ฟีเจอร์นี้นะคะจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังเพลงความละเอียดสูงถึง ยี่สิบสี่ บิตต่อ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ FLAC ค่ะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม และจะเริ่มทยอยปล่อยให้ผู้ใช้ใน ห้าสิบ ประเทศรวมถึงไทยด้วยค่ะ แม้จะยังไม่มีความละเอียดสูงเท่าคู่แข่งอย่าง Apple Music หรือ Tidal นะคะ ที่ให้ความละเอียดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์ แต่ความละเอียดระดับนี้เนี่ยก็เพียงพอแล้วสำหรับคนทั่วไป ถือเป็นข่าวดีมากๆที่ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มค่ะ ใครที่อยากสัมผัสการฟังเพลงที่มีอรรถรสมากกว่าเดิมนะคะ ก็เตรียมเข้าไปเช็คการตั้งค่ากันได้เลย และอย่าลืมมาบอกกันนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ